บทที่ 63 เสี่ยกรช็อกถูกหามเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ แต่วันรุ่งขึ้นก็ออกจากโรงพยาบาลเพื่อจัดงานศพให้ลูกชาย ลูกคนเดียวที่เป็นความหวัง เป็นอนาคต เป็นผู้สืบทอดกิจการทุกอย่าง อภิชาติ กตัญญู ฉลาด เก่ง เสี่ยกรไม่เหลืออะไรแล้ว สมบัติ อำนาจ มีประโยชน์อะไรเล่า สูญเสียมากที่สุดในชีวิต ชีวิตมันต้องชดใช้ ชดใช้ด้วยชีวิตเช่นกัน มันต้องตาย ตาย อภิชาติพ่อจะจัดการแทนลูก มันต้องตาย เพียงคืนเดียว เสี่ยกรก็ทรุดโทรมทั้งร่างกายและจิตใจ เก็บความแค้นฝังลึก งานศพกับพวงหรีด นายนิพนธ์พงษ์ประเทศ พวงหรีดที่เด่นชัดสะดุดตา เสี่ยกรโกรธจัด สั่งลูกน้อง ส่งพวงหรีดกลับ พร้อมทำอีกพวงส่งไปให้มัน พวงหรีดสองอันวางคู่กันในโรงพยาบาล พนักงานกับผู้ใช้บริการในโรงพยาบาลพากันแตกตื่นตกใจ นิพนธ์สั่งให้นำหรีดทั้งสองที่มีมือดีนำมาวางกลางสนามขึ้นมาบนห้อง บรรยากาศเคร่งเครียดแทบทุกคน นิดากับนลินอยู่ในเหตุการณ์ นลินบ่น เสี่ยกรทำแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ คงมีการเข้าใจผิด นิพนธ์แก้ตัว เสี่ยกรส่งหรีดให้พี่พล ไม่เป็นไรหรอก ลูกชายเขาเพิ่งถูกระเบิดตาย ศัตรูเยอะก็แบบเนี้ย เขาทำการค้าเหมือนพี่พล พี่พลก็มีศัตรูเยอะ เป็นธรรมดา งานที่ทำเงินมากๆ กำไรยิ่งมาก ยิ่งต้องเสี่ยงถึงจะคุ้ม นลินอึดอัด นิพนธ์บอกกับต่อศักดิ์ เอาหรีดสองอันไปทำลายซะ เปิดศึกเข้มข้น เดือด ระวังเป็นสัญญาณ เสี่ยกรรู้ ตำรวจมาสอบสวนนิพนธ์กับต่อศักดิ์ แต่ไม่มีหลักฐานเอาผิด เหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในสายตาสาโรจน์กับจักริด จักริดมีโอกาสคุยกับนิพนธ์และต่อศักดิ์ ผมกับเสี่ยกรเป็นคู่แข่งทางการค้า นิพนธ์ปรึกษา เรามีเรื่องเข้าใจกันผิด จักริดพยักหน้า การระเบิดครั้งนี้ เสี่ยกรเข้าใจว่าเป็นฝีมือคุณ ครับ แต่ไม่ใช่เลย ผมมือสะอาด ไม่อยากถูกมองให้แปดเปื้อน ผมอยากให้คุณเพิ่มกำลังคุ้มครอง ได้ครับ คุณมีความเห็นอะไรไหม ผมเคยเป็นตำรวจนะ คุณพลคงอยู่ไม่เป็นสุขแล้วล่ะ คุณก็เคยถูกทำร้าย หลายคนมองว่าเป็นการแก้แค้น นิพนธ์หัวเราะเบาๆ แฝงความหนักใจ ผมไม่อยากมีเรื่องเลย หนีไม่พ้นครับ แต่ผมบริสุทธิ์นะ ถ้าไม่มีหลักฐาน ตำรวจทำอะไรไม่ได้หรอกครับ นิพนธ์ขมวดคิ้ว คุณพูดเหมือนกับว่าผมผิด ไม่ใช่ครับ ระดับผมมีชื่อเสียง ผมสร้างตัวเองมาจากมือเปล่า ผมคงไม่ทำร้ายตัวเองหรอก คุณพล อย่าเข้าใจผิด ไอ้คำว่าเข้าใจผิดนี่แหละ ที่ทำให้เกิดเรื่องมามากต่อมาก เป็นไปได้ ผมอยากเคลียร์กับเสี่ยกร จักริดโบกมือ ตอนนี้เคลียร์ก็ไม่มีประโยชน์ ทางนั้นสูญเสียลูกชาย เขาคงไม่ฟังหน้าอินหน้าพรหม งั้นเอาเป็นว่าเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน ผมจะกำชับให้ทุกคนระแวดระวังและตรวจตราเข้มงวด ในโรงพยาบาลคงลำบากหน่อย แต่พรุ่งนี้ผมจะออกจากโรงพยาบาลแล้ว กลับไปบ้านรู้สึกปลอดภัยกว่า สาโรจน์กับพงษ์ทานอาหารเย็นด้วยกัน ร้านเล็กๆริมถนนสะอาดสะอ้านและไม่พลุกพล่าน เปิดฉากถล่มกันเละแบบนี้ แกน่าจะรีบถอนตัว พงษ์เตือน สาโรจน์หัวเราะเบาๆ หนังกำลังสนุก พูดเป็นเล่น กันเห็นนะ พฤติกรรมของมนุษย์ มันเป็นพฤติกรรมโหด ใช่ ใช้ความตายเป็นเกม แกอยู่ในวงล้อม แกมีสิทธิ์จะถูกลุกหลง พงเป็นห่วงสาโรจน์เสมอ สาโรจน์โบกมือ เวลาตายอยู่ที่ไหนก็ได้ กันต้องอยู่ให้ถึงที่สุด แกหมายความว่ายังไง จุดจบนิพนธ์กับไอ้ศักดิ์ไม่สนุกหรอก สนุกสิ ไอ้ศักดิ์เกี่ยวพันกับการวางระเบิดแน่ เหตุการณ์วันนั้นมันตื่นเต้นเกินเหตุ สาโรจน์บอกกับพงษ์และอธิบายเพิ่มเติมอย่างละเอียด โดยกล่าวตอนท้ายว่า จะเป็นประโยชน์ต่อตำรวจ รวบตัวคนทำผิดลงโทษตามกฎหมาย พงษ์รับฟัง แต่แกรู้ไหม เกิดอะไรขึ้น รู้ทั้งรู้ใครบงการ แต่สาวไม่ถึงตัวสักที พวกมันแน่ กฎหมายมีช่องโหว่ ช่องเบ้อเร่อเลยล่ะ งั้นกันจะช่วยหาหลักฐานให้แก ทำเหมือนกับแกเป็นสาย กันทำเพื่อตัวเองด้วย คนทำผิดต้องได้รับโทษ ถ้าต้องแลกกับชีวิตแกกันไม่เล่นด้วย พงถอนใจยาว แกยังมีแม่มีน้อง สาโรจน์ดื่มน้ำอัดลม จัดการคนชั่วได้แผ่นดินจะเบาเยอะ แกยังไม่ละทิ้งนิสัยตำรวจ กันขอเป็นพลเมืองดี กันคงห้ามแกไม่สำเร็จ คอยดูจุดจบ สาโรจน์เชื่อกฎแห่งกรรม จุดจบเจ้าพ่อหนุ่ม พงเบ้ปาก กันก็เห็นมันสุขสบายดี ไอ้ศักดิ์อีกคนทำชั่ว แต่มันก็สุขสบายชะมัด มีเวลาว่างก็ตามจีบผู้หญิง คุณนิพนธ์ก็เตรียมงานแต่งงานกับเจ้าสาวแสนสวย คุณนิดา นิดา สาโรจน์เจ็บแปรบ รัก สลัดศีรษะแรงๆ แกอีกคน พงศกิจมีข่าวว่าคุณนรินทร์ชอบแกมากพลาดจากคุณอารตีคนใหม่กลับดีกว่า กันไม่ชอบคุณนรินทร์ งั้นคุณนิดาแก ว่าที่ภรรยาคุณนิพนธ์ระดับเจ้าพ่อแกเคยถูกยำเละมาแล้วคงจำได้ แกอย่าพูด กำลังคุ้มกันแน่นหนาระหว่างนิพนธ์ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้าน ตำรวจนอกเครื่องแบบนั่งประกบนิพนธ์สาโรจน์อยู่รอรถอีกคันกับนลินสาโรจน์กับนลินนั่งหลัง คุณเป็นอะไรคะหล่อนถาม ผมสบายดี ทำไมต้องคุ้มครองพี่พลขนาดนี้ พี่ชายคุณมีศัตรู เสียกรเหรอคะผมไม่รู้ ฉันรู้สึกสงสารคุณอภิชาติใครตายก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครอยากตาย การตายของคุณอภิชาติไม่เกี่ยวกับพี่พลนะคะ ผมไม่รู้ ออกความเห็นบ้างสิคะ ผมเป็นลูกจ้าง คุณพูดถึงพี่พลก็ไม่เป็นเหรอคะ สาโรจน์มองด้านหน้าคนขับถ้าพูดต้องเข้าหูถึงหูนายนิพนธ์เขาถูกจับตา กรุณาเงียบ นลินหน้าเสีย คุณเป็นโรคอะไร เย็นชาเหรอ คุณนลินผมกำลังใช้ความคิด หล่อนจำเป็นต้องเงียบ จักริดอยากคุ้มครองหล่อนจะมานั่งรถคันนี้กับหล่อนแต่หล่อนเลือกสาโรจน์เลือกแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์เหมือนนั่งกับคนใบ้ ในที่สุดก็ถึงบ้าน สาโรจน์คุ้นแล้วคฤหาสน์เมื่อครั้งยังเป็นเพื่อนกับต่อศักดิ์ เพื่อนทรยศเขาเจ็บปวดมากมาครั้งนี้เขาทำงานเป็นบอดี้การ์ด รถ3คันจอดเรียงอยู่หน้าตึกอีก2คันไปที่โรงเก็บรถ รถคันแรกนิพนธ์ก้าวลงมานิดาก้าวตาม คฤหาสน์พงประเทศคืออาณาจักรของเขาอาณาจักรที่เขามั่นใจว่าปลอดภัยการดูแลและอารักขาเข้มงวด แม้แต่มดสักตัวก็ไม่อาจพ้นสายตา รู้สึกสบายใจขึ้น ก้าวขึ้นบ้านเขากล่าวล้อเลียนนิดาเชิญครับคุณผู้หญิง หล่อนยิ้มแห้งๆภายในห้องรับแขกนิพนธ์ต่อศักดิ์จักริดนลินนิดาและสาโรจน์ยังมีชายฉกรรจ์อีก2คนเดินเตร่ไปมา ได้กลับบ้านแล้วต่อศักดิ์กล่าวกับพี่ชาย พี่พลอยู่บ้านพวกเราดูแลความปลอดภัยง่ายหน่อย พูดแบบนี้คุณนิดาจะตกใจนะ คุณมีศัตรูมากจนต้องคุ้มครองเข้มงวดขนาดนี้เลยเหรอคะ นิดาถาม เจ้าพ่อหนุ่มยักไหล่ ผมพยายาม ไม่เป็นศัตรูกับใครแต่งานของผมทำให้คนอื่นเสียประโยชน์กลายเป็นศัตรูไม่รู้ตัว นิดาไม่ขัดแย้งเขา ทั้งที่อยากแย้ง ศัตรูที่คุณเป็นฝ่ายก่อ นิสัยอย่างคุณทำทุกอย่างเพื่อเป็น ที่หนึ่ง นิดาครับ เขาโอบหล่อนหลวมๆเราจะแต่งงานกันแล้ว รู้ไหม ถึงผมจะนอนโรงพยาบาลผมก็เตรียมงานทุกอย่างเรียบร้อย แบบเนรมิตรวมทั้งชุดแต่งงานของคุณ นิดามือเย็น ชุดแต่งงานนี้เป็นคนเลือก แต่ที่ผ่านมาคุณไม่เคยไปเลือกเลย นิพนธ์บอกยิ้มยิ้ม หล่อนยิ่งใจหาย แสดงว่าหล่อนถูกสะกดรอยตามทุกย่างก้าว นิพนธ์รู้เรื่อง เขาไม่ได้ตำหนิเขาพูดด้วยรอยยิ้มพูดทั้งที่ยิ้ม น่ากลัว นิดาเป็นฝ่ายตกใจหรือเขาอ่านใจหล่อนออก หล่อนไม่ได้รักเขา คนอย่างนิพนธ์เป็นคนลึกมากและตามไม่ทัน กลับมาถึงบ้านก็พูดเรื่องแต่งงานเลยเหรอคะนลินแซวพี่ชาย เพิ่งเห็นพี่พลกระตือรือร้นอยากแต่งงาน เจ้าสาวสวยขนาดนี้ไม่กระตือรือร้นได้ยังไง ในอ้อมแขนของเขาแน่นขึ้น อีกทั้งจมูกและริมฝีปากแตะที่แก้มหล่อน นิดาขืนตัวจนเขารู้สึก อาการเขาชะงักเล็กน้อย หล่อนขืนตัวไม่เต็มใจกับการกอดและจูบ นิพนธ์เก็บความรู้สึก ผู้หญิงที่เขารัก แค้น หล่อนรักคนอื่น ไอ้โรดแกก็ไม่รอดหรอกที่แย่งหัวใจนิดาไปจากกู กำหนดวันไหนคะนลินตื่นเต้นนลินอยากเป็นเพื่อนเจ้าสาวเร็วๆพี่พลหาเพื่อนเจ้าบ่าวได้ไหมคะ ได้ ใครคะคุณโรด จักริดผิดหวัง นิพนธ์ให้เกียรติสาโรจน์ถึงขนาดให้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเกินไปละนลินอมยิ้ม ดีค่ะ ผมไม่รับสาโรจน์ปฏิเสธ นิพนธ์รู้อยู่แล้วต้องปฏิเสธสาโรจน์คนเดียวที่กล้าพูดคำว่าไม่กับเขาทุกคนล้วนก้มศีรษะครับ แน่มาก นิพนธ์หัวเราะ ผมไม่บังคับคุณไม่อยากเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวก็ไม่เป็นไร มีหลายคนอยากเป็นอย่างผู้กองใช่ไหมครับ จักริดก้มศีรษะทันที ครับถ้าคุณพลให้เกียรติผม ผมเชิญผู้กองเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวคู่กับนลินผมยินดี สาโรจน์นึกตำหนิจักริดในใจ โอนอ่อนผ่อนตามนายนิพนธ์ทุกอย่างถึงขั้นเลียแข้งเลียขาไม่แปลกใจทำไมได้เป็นหัวหน้าบอดี้การ์ดนลินผิดหวังเพื่อนเจ้าบ่าวพี่ชายกำหนดคนแล้วหล่อนคงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ จบบทที่ 63 โปรดติดตามตอนต่อไป